สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ เป็นวันที่เราดีใจมากเลยนะคะ เราได้ รับพัสดุจากพี่ต้อมนะคะ พี่ต้อมได้ส่ง กิ่งมะนาวมาให้นะคะ พี่ต้อมเขียนว่ากิ่งมะนาวตอนนะคะ นี่ดีใจมากเลยนะคะ เมื่อกี้ไปรษณีย์เพิ่ง มาจอดให้เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูกันนะคะ นี่ ดีใจมากเลยเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ว่าพี่ต้อมส่ง กิ่งมะนาวอะไรมาให้นะคะ น้องพริกตัดให้แม่หน่อย นี่เดี๋ยวมาให้น้องพริกช่วยแกะนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ติดตามคลิปเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายุ่งมากนะคะ ก็เลย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ นี่ กิ่งมะนาวตอนของพี่ต้อมนะคะ นี่ ยังสดอยู่นะคะเพื่อนยังสดยังแข็งแรงดีนะคะ นี่ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปปลูก แล้วก็จะดูแลอย่างดีนะคะพี่ต้อม ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะคะ ที่ส่งต้นมะนาวมาให้นะคะ ยังแข็งแรงดีนะคะพี่ต้อมยังไม่เหี่ยวนะคะ นี่ ยังดูดีอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลยนะคะพี่ต้อม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต้อมนะคะ ที่ได้ส่งต้นมะนาวมาให้นะคะ ก็ จะดูแลอย่างดีนะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ